สวัสดีครับวันนี้ช้างมานะ
สวัสดีครับ
ช้างมาช้างมา ฮ่าฮ่าอายุจักปีแล้วครับผม
เก้าปี
ฮะ
เก้าปี
เก้าปี
ปาดเก้าปีก็ตัวใหญ่แท้
อ้าวช้างตัวนี้อายุเก้าปีนะครับผมปู่เยี่ยมจะบอกว่า
อ่ะ
ช้างเป็นเก้า
ให้เขาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายก่อน ช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะช้างเป็นเก้ามีสี่ขาอ้าวเก้าสี่มาแรงนะคนจูงมาด้วยนะต้องจูงนะ อยู่ข้างหลังก็ต้องจูงอยู่ข้างหน้าก็ต้องจูง อ่ามีตะขอ วางที่หูนะ ไปซะแล้วนะคะจูงก็เป็นเจ็ดนะเจ็ดเก้าสี่นะตะขอเหมือนเลขเจ็ดนะโชว์ให้ดูหน่อย
ตัวน้อย
<laughs> โชว์ตะขอให้ดูด้วยนานเห็นไหม
เออ เออครับโอเค
ไม่เจ็ดก็หนึ่งหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่
ครับ ใช่
นะครับผม
อ่ะถึงแล้ว
อืม อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าหลังจากชมช้างแล้วก็มาชมสูตรเฮียซัวเถานะครับผม ได้เลขทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกห้าสามสิบสามสิบชุดนะครับผม ปู่เยี่ยมเป็นคนตัดนะตัดออกมาแล้วนะ เฮียซัวเถาวิ่งที่ห้ากับหกสามกับสี่นะสี่ตัวนี้ต้องมานะ เลขไม่มาด้วยกันเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปด นะครับวันนี้เป็นเลขไม่มาด้วยกันของทางฝ่ายเฮียซัวเถานะ อ่าของ ของปู่เยี่ยมนะเลขไม่มาด้วยกันดับหกช่องเอาอยู่นะหกชุดเอาอยู่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามนะ แต่ละช่องถ้าเข้าคู่กันแล้วกลายเป็นเลขดับทันทีนะห้าหกเจ็ดแปดนี่ดับกลุ่มหนึ่งสิบหกตัวนะ ทั้งเปาด้วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งก็สิบหกตัวหนึ่งสองสามสี่สิบหกตัว สี่ห้าหกเจ็ดสิบหกตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์สิบหกตัวศูนย์หนึ่งสองสามสิบหกตัวนะ ตัดแล้วเหลือตัวไหนบ้างครับผมสูตรเฮียซัวเถาเอาดูชัดเจนนะ ตัดแล้วเหลือศูนย์สี่ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดแปดสี่เก้าสี่เก้าห้าเก้าเก้าหกนะฮะ อ่าเรามาคัดเหลือสุดท้ายนะเอาสามกับสี่มาคัดเอานะ ตัวไหนติดสามกับติดสี่ยกมาหมดเลยนะครับผม ได้ที่ศูนย์สี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดนะแปดสี่แล้วก็เก้าสี่ ในชุดนี้จะออกบนล่างได้นะครับผมงวดที่แล้วก็ คัดเหลืออยู่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเจ็ดชุดนี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเจ็ดชุดเท่ากันนะ อ่ะงวดนี้จะมาตัวไหนนะตามรับชมเลยนะ อาจจะมาได้นะตัวที่ชอบก็ติดเลข ติดเลขของปู่เซียนหลองเหมือนกันนะ เรามาดูเลขของปู่เซียนหลองติดตัวไหนบ้างครับผม ปู่เซียนหลองวันนี้นะกระติดสามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ด อันนี้จะไปที่งวดเดือนสิงหานะล่วงหน้าสำหรับงวดนี้ สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าแปดสามเก้าสี่นะ อ่าอยู่ในชุดหกหางนี้นะครับผม ก็ชนกันที่สามแปดแล้วฮะ อ่าฝั่งนี้สามแปดแปดสี่แล้วก็เก้าสี่ สามแปดชนด้วยนะ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม อ้าวก็ต้องขอบคุณเฮียซัวเถานะตอนนี้ก็ กำลังทำอาหารร้าน ประจำครัวอยู่นะ อ่าสำหรับ แฟนช่องนะครับผม อ่า สามารถที่จะ จ่ายทางบัญชีธนาคารได้เหมือนกันนะใครที่มาทานนะ ไทยพาณิชย์นะแปดสองเก้าสองศูนย์สี่หกศูนย์แปดศูนย์นะทิติพร ทักษิณบุตรนะครับผม ใครจะส่งทางแก๊ปก็มีเหมือนกันนะ สั่งมาทาง ดีริเวอร์เลยนะครับผม
เอา
อ่านอกจากคำนวณตัวเลขเก่งแล้วก็เฮียซัวเถาก็ ทำอาหารนะบริการทุกวันนะครับผม อาหารตามสั่งนะฮะ
เขาเอาบุกกรอบมึง
<coughs> กระน้าหมูกรอบนะครับ จามแล้วจามแล้ว ก็ตัดให้เหลือประมาณเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ